เรื่องอลิซในแดนมหัศจรรย์ บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่อลิซนั่งฟังพี่สาวเล่านิทานอยู่กับแมวที่ชื่อไดนา ทันใดนั้น กระต่ายขาวตัวหนึ่งก็วิ่งกระหืดกระหอบผ่านมา พร้อมกับหยิบนาฬิกาเรือนโตขึ้นมาดูเวลา อลิซวิ่งตามไปและตกลงไปในโพรงลึกขนาดใหญ่ เธอมองเห็นรูปภาพและสิ่งของมากมาย อลิซตกลงมาอยู่ในห้องโถงห้องหนึ่ง เธอวิ่งไปที่ประตูเพื่อหาทางออก แต่พบว่าประตูถูกใส่กุญแจเอาไว้ อลิซมองผ่านรูกุญแจ เห็นกระต่ายขาวกำลังวิ่งอยู่ในสวนที่สวยงาม ลูกบิดประตูบอกว่าเธอตัวโตเกินไปเข้าไปในนั้นไม่ได้หรอก อลิซมองสำรวจไปรอบๆ พบเห็นลูกกุญแจและขวดใบหนึ่งอยู่บนโต๊ะ ที่ข้างๆขวดมีฉลากติดไว้ว่าเชิญดื่ม อลิซลองดื่มน้ำในขวด และทันใดนั้นเอง ร่างกายของเธอก็ค่อยๆเล็กลง เล็กลง เล็กลง เธอปีนขึ้นไปหยิบกุญแจบนโต๊ะ บังเอิญเหลือบไปเห็นกล่องใบหนึ่ง ในกล่องมีขนมเค้กและฉลากติดไว้ว่าเชิญรับประทาน เมื่ออลิซกินขนมเค้ก ร่างกายของเธอก็โตขึ้น โตขึ้น จนศีรษะชนเพดานห้อง ตอนนี้อลิซตัวโตเกินกว่าจะผ่านประตูไปได้ เธอร้องไห้คร่ำครวญไม่หยุด จนกระทั่งน้ำตาเอ่อท่วมเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ ขวดน้ำเล็กๆ ลอยมา อลิซจึงหยิบขึ้นมาดื่ม ตัวเธอก็เล็กลงอีกครั้ง จนสามารถเข้าไปในขวดใบนั้นได้ จากนั้นคลื่นน้ำตาก็พัดพาเธอลอยลอดผ่านรูกุญแจเข้าไปสู่สวนที่สวยงาม อลิซเดินมาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งและได้พบกับฝาแฝดรูปร่างอ้วนอารมณ์ดี ชื่อทวิดเดิลดีและทวิดเดิลดำ พวกเขาผลัดกันเล่านิทานและท่องบทกลอนเรื่องแล้วเรื่องเล่าจนอลิซรู้สึกเบื่อจึงแอบหลบออกมา อลิซเดินทางต่อมาจนถึงบ้านหลังหนึ่งที่มีดอกไม้หลากสีสัน เธอตื่นตะลึงเมื่อเห็นใครคนหนึ่งเปิดหน้าต่างออกมา โอ้ กระต่ายขาวนั่นเอง กระต่ายขาวตะโกนสั่งอลิซให้ไปหยิบถุงมือมาให้ เพราะเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นคนรับใช้ อลิซวิ่งเข้าไปในบ้าน พบขวดโหลใส่คุกกี้ เธอจึงหยิบมากินหนึ่งชิ้นทันใดนั้นเอง อลิซก็กลายเป็นยักษ์ตัวมหึมา จนกระต่ายขาวตกใจ ช่วยด้วย สัตว์ประหลาดอยู่ในบ้านฉัน กระต่ายขาวร้องเรียก นกโดโด้ให้มาช่วย แต่ว่าอลิซเหลือบไปเห็นแครอทที่ปลูกในสวนก่อน จึงเอื้อมมือไปเด็ดมากินหนึ่งหัว ร่างกายของเธอก็กลับหดเล็กลงอีกครั้ง ฉันสายแล้ว พระราชินีต้องโกรธฉันแน่ๆเลย กระต่ายขาวร้องตะโกนแล้ววิ่งปรู๊ดจากไป อลิสวิ่งตามแต่หลงทางจนมาพบกับหนอนยักษ์นั่งสูบกล้องยาสูบสบายอารมณ์อยู่บนดอกเห็ด อลิสเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง หนอนยักษ์แนะนำว่าเมื่อเธอกินเห็ดด้านหนึ่งจะทำให้เธอสูงขึ้น แต่ถ้ากินอีกด้านจะทำให้เธอตัวเล็กลง อลิสเก็บเห็ดวิเศษใส่กระเป๋าไปด้วยสองชิ้น จากนั้นก็เดินทางต่อไปในป่าเพื่อติดตามกระต่ายขาว ระหว่างทางได้พบกับแมวใจดีชื่อเชเชอร์ ช่วยบอกทางให้ไปหาที่บ้านของกระต่ายมาร์ช เมื่อไปถึงก็พบว่ากระต่ายมาร์ชจัดงานเลี้ยงดื่มน้ำชา และกำลังเต้นรำอยู่อย่างสนุกสนานกับช่างทำหมวก อลิสได้รับเชิญให้ร่วมงานด้วย แต่เธอไม่สนุกสนานจึงแอบหลบออกไปและเดินเรื่อยไปในป่าซึ่งมีป้ายุ่งเหยิงไปตลอดทาง จนในที่สุดก็หลงทางอีกครั้ง คราวนี้อลิสได้เข้ามาอยู่ในสวนที่สวยงาม มีพุ่มกุหลาบพุ่มใหญ่ตรงทางเข้าสวน มีรั้วต้นไม้สูงเขียวชอุ่ม และบริเวณลานกว้างมีน้ำพุเย็นสดชื่น อลิสเห็นคนสวนรูปร่างคล้ายไพ่กำลังง่วนอยู่กับการทาสีกุหลาบสีขาวให้เป็นสีแดง ด้วยความแปลกใจ เธอจึงเดินเข้าไปถาม และคนสวนก็ตอบว่า พระราชินีทรงโปรดให้มีแต่กุหลาบสีแดงเท่านั้น ทันใดนั้นเมื่อประตูวังเปิดออก คนสวนก็ร้องตะโกนเสียงดังว่า พระราชินีเสด็จแล้ว พระราชินีเสด็จแล้ว เหล่าทหารรูปร่างเหมือนไพ่เดินเรียงแถวออกมา นั่นไงกระต่ายขาว อลิสเห็นกระต่ายขาวอยู่ในขบวนเสด็จด้วย และไม่นานนัก พระราชินีโพแดงก็เสด็จมาพร้อมกับพระราชา อลิสรีบวิ่งเข้าไปในขบวนทหาร เมื่อพระราชินีมองเห็นอลิสก็ตวาดเสียงดังถามว่า เธอเป็นใคร อลิสตอบว่า หม่อมฉันกำลังหาทางกลับบ้านเพคะ แต่พระราชินีไม่สนใจ สั่งให้อลิสแข่งขันโครเคกับพระองค์ โครเคเป็นกีฬาประหลาดที่ใช้เม่นแทนลูกบอล และใช้นกฟลามิงโกแทนไม้ตี ขณะที่พระราชินีกำลังจะตีโครเค แมวเชเชอร์ก็ปรากฏตัวขึ้น นกฟลามิงโกที่เป็นไม้ตีตื่นตกใจจนตัวงอ ทำให้พระราชินีตีพลาด พระราชินีโมโหมาก คิดว่าอลิสแกล้งตน จึงสั่งให้ทหารจับตัวอลิสไปขึ้นศาลเพื่อลงโทษ พระราชินีนั่งหน้าบึ้งอยู่บนบัลลังก์สูงกับพระราชา มีช่างทำหมวกและกระต่ายมาร์ชเป็นพยาน อลิสนึกขึ้นมาได้ว่ามีเห็ดวิเศษอยู่ในกระเป๋า เธอจึงหยิบมันขึ้นมาและกินในฉับพลัน ร่างกายอลิสก็ขยายใหญ่ราวกับยักษ์ ทุกคนแตกตื่นโกลาหลวิ่งกรูไปที่ประตู อลิสตะโกนเสียงดัง พวกเธอเป็นแค่ไพ่เท่านั้นเอง ฉันไม่กลัวหรอก จากนั้นเธอก็หยิบไพ่ทหารทิ้งลงบนพื้นทีละใบ ทีละใบ ทันใดนั้นเอง ร่างกายของอลิสก็กลับเล็กลงอีกครั้ง พระราชินีโกรธแค้น สั่งทหารให้ไล่จับอลิส และเอาตัวไปตัดหัว อลิสวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต จนหลงเข้าไปในพุ่มไม้เขาวงกต เหล่าไพ่ทหารกำลังวิ่งไล่กวดเธอมาติดๆ ขณะนั้นเอง อลิสรู้สึกเหมือนวิ่งวนอยู่ในกลุ่มเมฆ เธอได้ยินเสียงปลุกของพี่สาวดังแว่วๆว่า ตื่นเถอะจ้า เธอหลับไปนานแล้วนะ อลิสยิ้มอย่างเป็นสุขใจ การผจญภัยในแดนมหัศจรรย์เป็นเพราะว่าเธอหลับและฝันไปนั่นเอง